นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุปวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตสุข วันสาวโลกชื่นสมวันพระบรมกุกุสันโธลงมาเกิดเพิ่นได้ถือนอกกำเนิด ลงมาเปิดโลกาพระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นออรหันต์มารวมกันอยู่ในโลก จังเป็นโศกของชาวปาตปีตันเศรษฐีภูเขาเอาใส่เรา ในช้างยังมีนางนอนาถผู้สลัดเมืองคนชื่อว่าสาวนามนขิวกองกิ่งกงกองนางแมน เป็นลูกแทนลงปอนมาอยู่บอนเมืองพาราณสีเป็นนาลีพุทธผาด อยู่ปราสาทสามหลังไปได้ฟังสมเสริญดีล้นเลือนคนทั้งหลายปันเดือนง่ายผิวพอง กิ่งกะกองงามงอนตาอ่อนซ้อนหน่วยนาดเปียวพันขาดเครื่อง ไปทูลก้อนมีบุญมาสัวมีน้ำยั่วว่าแม่พ่อโศบก็กางจบคิวกอง แขนขาของปานมาสีสาวเศรษฐีหยัดย่อยคิดค่อยๆอยู่ ในใจไปสิได้ไปนำเอาข่าวพระพ่อเจ้าก็ทาตามไปหาบ่พอ จังให้น้อยนอนนาลีไปขอพรพระฤาษีอยู่ในถ้ำจากลูกกรรมในป่า จังได้มาเมล็ดเขาจังได้เว้าต่อกันมามีพยาปัญญาลำเลิศคนจังเกิด มาหลายคนบ่ตายเพราะว่ามีเขาจังได้เป็นพระพุทธเจ้ากุกุสันโธพอบุญสูตรถวายบาท จังสลาดคนเฮา ว่า เมื่อเยิมควันเอ่ย ตั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวเจ้าอย่าเลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปสายอย่าไปไกลจากตา เจ้าอย่าว่าคนมาหยีเจ้าอย่าว่าคนมาสีมาตำมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนอ่อนสอนบ่อึดอยากคนหลายหลากใน โลกาเสินเจ้ามาอยู่ในเหล่าคนกินเจ้าแม่โภชนาแม่นมีพลากะบ่แล้ว แม่นมีแก้วกะบ่เอาคนมาเศร้าสองสออ่อนซ้อนหนอแม่โภจนัง กินอีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาข้าวข้าวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกเก่ากันมาเขา อยู่นาเอาใส่เหล่าเขาเอาเจ้ามานอนเฮือนเป็นปีเดือนใดเลี้ยงลูก เอาเขาปลูกหอดเขาปาดลานเป็นข้าวสารอยู่ในตาตักมามาหนึ่งหวด ลายสองหอมห้องห้องหินเห่า จ้างเอาเจ้าเลี้ยงพระเท ลาเลี้ยงทั้งอาทั้งญาทั้งปู่เลี้ยงเบิดหมู่ อยู่ดีมีแห่งนอนยามแลงตักเจ้าไปมาตื่นเช้ามาพากันทำบุญตักบาตร บ่ได้ขาดพระตถาคตาผู้หมู่คนจึงได้มีปัญญาคนได้กินข้าว คุณของเจ้าเหนือแผ่นสุธาเหนือทาราสมุทรแม่น้ำคนทุกกรรมจึง แกงแห้งคนมีแห้งกินข้าวท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นคนเฮาเขาก็เอาหมูมาเป็ดไก่ เขาเอาใส่หำแก็บห้อยดินสัตว์เจ็บจินตามมีตามเกิดสันประเสริฐกว่าสิ่งตั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเก็บเขาเกี่ยว ยามเจ้าเหี่ยวเป็นเปลืองใบเหลืองเอามาเตียงมัดไว้บ่แตก บ่ได้แจกไปใส่มาใส่คือดังใจมุงเฮือนกระได เตียงหลังใหญ่มุงเฟืองเกินนาอยู่เตียงนาอาศัยบ่ขาด บ่ประมาทคุณแม่โพชานางเอามาวางใส่เหล่าเต็มอัง จังได้นั่งว่ามุมะมูนมา ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ควรเจ้านอนอยู่ทองน้ำเขียดจะนาควรบ่มาไปน้ำเขียดโม เจ้าอย่าเอาโอ น้ำหมูปู ถาม ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย นางข้าวเจ้าทั้งนางข้าวเหนียวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ต้นเขียวเขียวนั่นแม่นข้าวกำต้นบ่ทำนั่นแม่นข้าวดอก การงามนอนนั่นแม่นข้าวห่วงสางดำซับวางนั่นแม่นข้าวมันปู งามปุลูปุลู นั่นแม่นข้าวใหญ่ เก้าดำใส่หน้าถามเกินเป็นงามดำลอง ห่วงเป็นกองเป็นพัวเป็นพวงก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ควรเจ้านอนอยู่ทองน้ำหัวนอนน้ำปูทั้งกี่ลอเสินหน่อยนอมาอยู่สาง เสินคำนางมาอยู่เหล่าเจ้าอย่าเศร้าเสียสี ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ควรเจ้าตกอยู่น้ำในตมควรเจ้าสมอยู่ให้ควรเข้าใหญ่เข้าป่าเข่งอย่าไปเสงน้ำมู อย่าไปอยู่น้ำป่าอย่าอยู่หน้าแดดหอนให้เจ้าย้อนงอมาให้เจ้าวีปากป่าให้เจ้ามาไว้วอง อย่าอยู่ห้องหน้าทามให้เจ้างามมาอยู่มารวมหมู่อยู่น้ำกัน ว่ามาเยอะมาเยอะ ควันเอ่ย กวนเจ้าไปตั้งกำดินดำน้ำกำกวนเจ้านำหมู่มากุลาปุ่นให้เต้ามา พวกนกจีบเขาสิตอดพวกนกคอดเขาสิขับบินหนีตั้งเดือนปีจังออกจากเรา สิเอาเจ้าวานนาทามเจ้าสิงามกว่าเก่าเอาไปไว้หน้าเหล่าดงดอน ก้อนอ่อนสอนต้นกองกอง เอาไปใส่หน้าห้องปลายทางเอาเจ้ามาเป็นข้าวเปลือกให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ได้กินทานสืบต่อเป็นน้อยนอศาสนาให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย มาอยู่อ่างในเหล่ามาอยู่เต้าในช้างมาอยู่ทางเหล่าใหญ่เบิ่งข้างกายสุดแล้วงามลาย ข้างไก่วายตัวลายคงนองข้างมันกองคือเกี่ยวแลกแหลมตาเฮาแนมพ้นดีปีนา หมอสูตรว่าให้คนอื่น ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย กวนจะมาหอดแล้วขอให้เป็นราคาทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า จังได้บอกกล่าวว่าอุอามุมามุนมาโภจนาพิชากมังกอข้าเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเตสีสีสิทธิชัยพิลมพมมะสวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพพยาดาเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กับทั้งกุดนาคอยู่ฝักว่าป้ายบนเจ้าจงพาลีพ้นขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยนาขึ้นสู่เมืองสวรรค์กับทั้งสกุตนวิเศษภาวนาเจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้ว ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีโชคชัยชนะภาพแพ้ผจญมาร ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างต่างกัน บางพองปรารถนาให้หายโรคข้าพยาธิบางพองปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิงหูแจ้งสิ่งของท่านจงเสด็จย่านขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเทิน